สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไป ที่ใดที่หนึ่งในเมืองเชียงใหม่นะคะ หรือเชียงราย นี่ค่ะเส้นทางนะคะ โอ้โห ใครไม่มาทางนี้ไม่รู้นะว่ามีภูเขาเยอะขนาดไหนแหม
เขาตัดหินนั่นเนี่ย
ภูเขาเยอะมากค่ะ นี่เป็นทริปของเราอีกปีนี้เป็นปี เป็นทริปแรกของปีนี้ของเรานะคะ นี่ โค้งแล้วนะคะ อย่าเพิ่งเวียนหัวตามนะคะ สุดยอดค่ะวิวค่ะ
ขาวแล้วก็ภูเขา
ภูเขาแล้วก็ภูเขา ต้องการอยู่กับเขา
พะเยา ไปพะเยา
ไปพะเยา นี่แม่ฮ้อนแม่ฮ้อนพะเยา
เชียงราย เชียงรายก็ได้เส้นนี้
อันนี้ไปเชียงรายนะคะ เป็นเส้นที่
เส้นหลักเชียงรายเลย
เส้นหลักเชียงรายนะคะ เส้นใหญ่เลยค่ะ ไปอุตรดิตถ์ไปอะไรนู่นนี่นั่นวิ่งเส้นนี้อยู่หมดเลยนะคะ
ตลอดอะไรเส้นนี้
เอาไม่ใช่อุตรดิตถ์ค่ะ ไป
ไปเชียงรายนั่นแหละแค่นั้น
นี่นะคะ ไม่ค่อยมีรถวิ่งหรอกค่ะ
แต่ที่น้องแซมไปสอน
ถนนวิ่งสบายค่ะ ไม่ฮอดโอ้
สนิท
มันคือภาคสุดท้ายของคนสำหรับเราสอง
นี่ค่ะ อาจจะสั่นๆหน่อยนะคะ เพราะเอิญว่าเราไม่ได้ใช้ไม้กันสั่น
สั้นๆเนี่ยสั้น
เดี๋ยวให้ดูวิวตรงนี้ไปก่อนนะคะ
หมดแล้วเนี่ย
โอเคค่ะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ เอาดูโค้งก่อนค่ะ
สะพาน
อันนี้สะพานโค้งนะคะ
ได้ของใหม่ก็รู้สึกดีใจ ไม่ใส่คนเคยกลับไปซักที่นั่น
นี่ค่ะ โอ้โห โอ้โห เสียจง โอ้โห
โอ้โหนี่
เสียจงโค้งค่ะ ป๊าป๊าเบาๆนะคะ
เขาคู่รัก
อ่ะ
เข้าเมือง
อ๋อคุณลังคอเมือง
อากาศ
โอ้โห สุดยอดค่ะ วิวสวยมากค่ะ เดี๋ยวทริปหน้าวันทริปหน้าต่อไป เมษาเราไปทะเลกันค่ะ ไปไต ไปจังหวัดไต
ผิวจะเริ่มกลับมาขาวไปพอกดำ
อ้าว คุณจะไปกลัวทำไม เพราะเกิดผิวคุณไม่ได้
ทะเลแซมเคยไปทะเลหรือยัง
เคยไปทัศนศึกษาตอนม
เออแต่ไม่เคยไปว่าพักแบบ
ไปพักแบบชมวิวแบบนี้ไม่เคยมี
ไม่เคยมีไม่เคย
ไม่
ช่วงนั้นครูแซมน่าจะ
ไป
ปิดเทอมพอดี
ชอบ
ปิดเทอมเลยไม่เรียนต่อเลย เที่ยวบ่อยเกิน
แหม เหมือนเราเหรอ เหมือนเราเรียกว่าอะไรนะ เหมือนเราไม่ขายของอย่างนี้เหรอ ห้าแม่เวีย
ขายกับเก้านะ
โอ้โห ตอนนี้ขึ้น อันนี้เป็นที่เขาอะไรนะ ผ่าภูเขานะคะ ตอนเนี้ย ใช่ไหม ผ่าทาง ผ่าอะไรเขาเรียกอะไรเนี่ย
ถนนโค้งเยอะนะแต่สร้างถนนได้ดีมากมันรับโค้งรับอะไรหมดเลยนะเนี่ยนี่คือมาตรฐานการสร้างถนน
โอ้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 ดูไปด้วยกัน
ป้ายเปอร์นี่
ไปด้วยกันค่ะ เดินทางไปด้วยกันค่ะ
ดูดิป้าย150เราบางคนขับเป็น100กว่าเนี่ยรับถนนได้ดีมากครับ
โอ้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 
สี่เลน
ไม่ได้สวนเลนไม่สวนเลน
นี่วิวสวยมาก เอาวิวมาให้เพื่อนๆดูกันนะคะ นี่เห็นไหมภูเขา
เขานะครับไม่ใช่ของเราครับ
ฉันอยากอยู่เคียงข้างเขา ตัวเอสนะคะเดี๋ยววันที่ไปแม่ฮ่องสอนเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีนะคะว่าโค้งเยอะขนาดไหน
นอนลงไหม เออนั่นนอนอยู่
นี่นะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวอัปเดตกันอีกทีหนึ่งนะคะ
นอนลงเลย
สวัสดีค่ะ นี่เนอะ
ช้า
ตอนนี้เราเข้ามาในชุมชนแล้วนะคะ
ยิ่งคน
นี่นะคะ
พร้อมดราม่าเราอยู่ พูดเฉพาะในวงเราก็พอ
นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ ตามรถคันข้างหน้าไปค่ะคุณดูที่สวนไผ่สวยมากเลย
เที่ยวหมดเลยนะตรงนี้ เป็นวัดมั้งเลย
ขึ้นไปแล้วค่ะตอนนี้ขึ้นไปแล้วค่ะ
อะไรก็มีแต่เธอ
แม่กำแตนไง
นอนนอนนอนก็ หลับตาให้นอน ไม่สนุก
โอ้จะใส่อะไรยาวขนาดนั้นอยู่เป็นแค่ป่าซื่อๆหรอ
โอ้ยเมื่อกี้นั่งน่าจะได้แวะไปกินเนาะ
เป็นไอ้นี่ร้านกาแฟ
เป็นร้านกาแฟคาเฟ่มีอาหารเช้า นี่นะคะโอ้โห ตอนนี้คิดว่าป่ายางไม่ใช่ป่ายางนะ
เป็นไม้ต้นไม้สัก
ต้นไม้อะไร
ไม้สัก ไม้สัก
ตอนนี้ก็มีสัตว์
เออไม้สักขึ้นตามธรรมชาติเลย
นี่นะคะดูแขนงหน่อไม้
ขนง
คนอีสานไปไหนก็ไม่ลืมแกงหน่อไม้ส้มตำบ้านเกิดเจ้าของนะ
ปลาร้า
นี่นะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวดูกันเรื่อยๆค่ะตอนนี้เรากำลังจะถึงจุดมุ่งหมายของเราแล้วนะคะ
ที่สวยกันก็ไม่ถ่ายเลย
ดู ไปเรื่อยๆนะคะ ว่าจะเป็นยังไง ที่อาจจะถ่ายคลิปไม่เป็นนะคะก็ขอโทษทุกท่านที่ดูด้วยนะคะ นี่ รถก็สวนมาเรื่อยๆค่ะ
สวยละข้างหน้าไปช้า กำลังจี้ตูเลย
นี่นะคะนี่นะคะ เดี๋ยวดูกันอีกทีค่ะนี่เรากำลังมุ่งไปถึงจุดมุ่งหมายนะคะบ้านแม่กำปอง ดู สั่นๆหน่อยนะคะ นี่เขาบอกว่าไปแม่กำปองตรงไป โอเคค่ะ
เนี่ยภูเขาตรงนั้นแหละมันกับ
ทางเขาเข้าแบบบรรยากาศแบบป่าๆนิดหนึ่งนะคะ
มันกระป๋องคือป่าเลยแหละไปภูเขาเลยอยู่ในภูเขา
นี่นะคะนี่ โอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันค่ะ มุ่งหน้าเข้ามาข้างในแม่กำปอง บ้านแม่กำปอง
แต่ตอนยอแล้ว
ตะตอนโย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 นอะไรก็ไม่รู้หรอกที่อ่านแม่นี่หรอกค่ะ บ้านพักโฮมสเตย์นี่ค่ะแม่กำปอง เดินดูค่ะตอนนี้เขายังไม่เปิดหรอกค่ะ
เปิดได้หมดแหละ
เปิดแล้วเหรอคะ
แต่หาที่จอดรถเลย แต่แถวนี้ยังไม่ใช่จุดไฮไลท์ไฮไลท์อยู่ข้างบน
นี่ค่ะขึ้นไปต่อค่ะ นี่นะคะ
ถึงแล้ว
ถึงแล้วนะคะ โอ้คนถ่ายรูปเยอะมากค่ะ
ถึงแล้วบอสแป๊บนึงจ้า เดี๋ยวหาที่จอดรถก่อนจ้า
นี่ค่ะ
บอกว่าจอดข้างล่างก็ได้มีรถพาขึ้นไปข้างบน
รถไฟขึ้นไปไม่ค่อย work
work ค่ะ นี่ค่ะ นี่มาถึงแล้วนะคะ
นี่แหละ
นี่ค่ะ ใครมาแม่กำปอง โอ้โห ดูเขาถ่ายรูปกันค่ะอุ้ยนักท่องเที่ยวเยอะมากค่ะ
โอ้ที่จอดรถไม่มีเลย
ดูกันไปเรื่อยๆนะคะ
ชิบหายแล้วที่จอดรถอยู่ไหน
ดีค่ะ ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะคะ ขึ้นไปข้างบนเลย ขึ้นไปข้างบนเลยไหมเนี่ย นี่นะคะ นี่เป็นร้านอาหารอยู่ ข้างทาง เรามาอยู่ที่แม่กำปอง บรรยากาศของเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ ตื่นเต้นหน่อยนะสำหรับจีนะคะ คนเยอะมาก มากับน้องแซม นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปกินข้าวซอยลอยใจกันนะคะ นี่นะคะ เขามีโคกุนด้วยค่ะ สุดยอดเลยค่ะ ร้าน แบบบ้านๆแบบเนี้ยมีไข่เจียวอัญชัน ถึง8 โมงนะคะ คนเยอะมากค่ะ
รออยู่ตรงนี้ ถ้ากีฬานั้น
นี่นะคะ คนเยอะเยอะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันค่ะ คนเขาก็ถ่ายรูปกันเยอะมาก
ไฮไลท์ก่อน ไฮไลท์ของที่นี่เลยร้านอาหาร เป็นเส้นของพวกนี้แหละ ไม้ไผ่นี่คือ
นี่
มันเป็นลำธารด้วยไง นี่ร้านนี้ นิ่ม
อ๋อ เยอะมาก เดี๋ยวมาถ่ายรูปกันนะคะ
งานน้ำป่าไหลหลาก
นี่ค่ะ เรามากินข้าว
บรรยากาศปิดเลย ฝั่งตรงข้ามก็เป็นพวกเฟิร์น ไปเล่นน้ำเหรอ น้ำข้างล่างเล่นนะ เล่น
โอเคค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้านอาหารไส้อั่ว แม่นิ่มนะคะ ที่แม่กำปอง บรรยากาศ น้องแซมผู้จัดการ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะลูกสวัสดีครับลูก
บอสสวัสดีครับ เป็นร้านแบบ ริมห้วยเลยนะคะคนเยอะมากข้างในก็มี เดี๋ยวค่อยว่ากัน สุดยอดบรรยากาศ ธรรมชาติไม่ธรรมชาติก็คือธรรมชาตินะคะ แมนยูก็มาค่ะ ส่วนเราไปเดินฝั่งนี้ นี่ค่ะ บรรยากาศเขาก็จะเป็นอยู่ประมาณนี้
นี่ไข่
อันนี้คือไข่
ไข่อะไร ไข่ปาล์ม ลองไหม
อันนี้ไข่
ลองไม่เอา
นึ่งไข่นึ่ง
ไข่ปิ้ง
ไข่ปิ้ง
เท่าไหร่ครับ
หมูปิ้งปะ
ลองดูนะ
ขนม ก็น่าจะเป็น ไปกินข้าวจี่
โอ้โห
ส่วนทางนี้ก็กินไข่นึ่ง อันนี้เป็นหมู อันนี้คือไข่
ไข่ปาล์ม
อะไรนะ
ไข่ปาล์ม
ซื้อข้าวจี่
ไม่รู้ มันคล้ายๆที่ตุนแล้วก็เอาไปย่าง
นี่ไปลงไปข้างล่างนะคะ ส่วนนี้คือร้านข้าวจี่
ข้าวจี่สองอัน
ข้าวจี่สองอันค่ะ
ตามอัน สามอันนะ
นี่นะคะ
ฮ้อนจิตเลย ฮ้อนจิตเลย
ฮ้อนเลยไม่หนาวเลยฮ้อนเลย
ร้อนเลย ร้อนจัดเลยสุกเมื่อกี้นี้
อันนี้คือข้าวจี่ค่ะ
ปาจี้จ้า ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ข้าวจี่ ข้าวจี่แม่กำปอง ไป
ดูคิวอันนี้ไม่มีเลย
เดินต่อไปค่ะ
อ้าว
นี่เดิน
เที่ยวเสร็จแล้วมาก่อสร้างนะ แบกคนละ ไปเขาคิดจะกูนะมันให้แบบ นี่ไปบ้านแซมอีกทางนี้เลยก็เข้าป่าใช่ไหม
เฮ้ยว่าก็พูดไปก็เวอร์
ยิ่ง เวลาเข้าป่านะ
เดินไปกัน โอเคตอนนี้เรากำลังเดินไป เราเดินไปน้ำตกกันค่ะจากที่เรา ออกจากวิว อะไรนะระเบียงดาวเห็นแต่สถานที่ก่อสร้างนะคะคลิปนี้ <laughs> มี นี่ค่ะ
เดินมาอย่างเดียว
รถเขาก็ลงมาอย่างเดียวค่ะ โอ้ยเสียจงมามันก็พาเดินเนาะ
ผมกี้มันทำต้นกี่นิ้ว
มาเราเดินมาถึงน้ำตกของเราแล้วนะคะเดินมาจากบ้านหมู่บ้านแม่กำปอง เราเดินมาถึงเราอยู่ตรงน้ำตก ของแม่กำปองหุ้ยทำไมเย็นสดชื่นมากค่ะ เย็นมากค่ะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแบบธรรมชาติ น้ำสุดยอดค่ะ เย็นไม่เย็นเย็นมากค่ะ ใสไม่ใสใสมาก เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันนะคะ เดินขึ้นไป บันไดชั้น ไปค่ะ เรากำลังเดินไปน้ำตกกันค่ะ นี่นะ ขึ้นมาได้ข้างบนแล้วค่ะ ใช่ ต้องไป ก็นุ่ยหุบเขา วิวมองจากข้างบนนะคะ มองจากร้านกาแฟข้างบน นี่นะคะ สุดยอด วิว
เมื่อก่อนมีแค่นี้เดียวเลย เขาทำเพิ่มยาวไปถึงนู่น
วิวค่ะ